สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ไปเก็บมะนาวก่อนเนาะ เอาไปตำมะละกอนะคะ เก็บมะนาวก่อน <coughs> เก็บมะนาวก่อนนะคะ เก็บมะนาวก่อน <coughs> มะนาวก็ถ้ามันลงมาตรงนี้ล่ะ มันรกนะคะ มันรกแล้วเขาก็ไม่มาเก็บ เขาเก็บเอาแต่ด้านบน แต่อันนี้ก็เละเทะหมดแล้ว ว่าใครอยากได้ให้มาเก็บเอานะคะ ป้าคำใสปลูกไว้แล้ว เป็นดกจนบางครั้งก็กิ่งมันฉีกออกนะคะ เพราะว่ามันดกมาก นี่ค่ะ มันดกมากเลย <coughs> ก็เลยมันลิออกนะคะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ เนาะ เห็นไหมคะนี่ มันลิออกเลย มันดก มันรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ ถ้าเราปิดไปให้เขา เขาก็เอาอยู่ ให้เขามาปิดเอา เขาไม่ลงมา มันรก <coughs> นี่ค่ะ เห็นไหม มีแต่ลูกโตๆ ถ้าอยู่ในเมืองก็ได้ขายแล้วนี่ อันนี้ไปก็ต้องเอาไปนู่น เอาไปตลาดค่ะ มันไม่มีคนมาเนาะ มันรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะเนี่ย <coughs> มะนาว ลูกใหญ่มาก มะนาว ไม่ใช่มะนาวสีนะคะ แต่ดินอันนี้มัน ถ้าปลูกอะไรแล้วก็ เสียดายมัน นี่ค่ะ มันก็ล่มลงมาเลยนะคะ ดกจนไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ย ป้าคำใสปลูกอะไรจะเป็น เพราะว่าป้าคำใสไม่ขี้เหนียวนะคะ คือใครอยากได้อะไรก็เอาไปกินโลด แต่ขอร้องว่าอย่าให้ป้าคำใสเก็บให้ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ป้าคำใสบอกว่าละกอก็เหมือนกัน ให้เอา <coughs> ดูสิคะ ลูกมันเต็มไปหมดนะคะ นี่ อย่างนี้มันสูง มันก็ไม่ลงดินนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เป็นพวงๆ เลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะนี่ ลูกมันเต็มไปหมด อันนี้ก็สงสัยมันจะรับไม่ไหวเนี่ย มันจะร่วงลงแล้วนะคะ กิ่งมันจะหลุดถ้ามันหนักมากๆ ต้องเก็บไปให้เขานี่ ร่วงหมดแล้ว ป้าคำใสก็ไม่ค่อยมีเวลา ถ้ามีคนขยันสักสองคนอยู่ในบ้านนี้ โอ้โห เงินนี่ไม่ต้องหายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าขายได้หมด ละกอก็ขายได้นะคะ ขายถูกๆ ก็ขายได้
เบี้ยลูกเบี้ยหลานเฮา
เอาลงไปขาย
เบี้ยขายกันพี่น้องบ้านป่า
เต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างในยิ่งเยอะ มันรับน้ำหนักไม่ไหว มันก็เลยล่มออกมานะคะ มันหนักลูกมันก็เลยล่มออกมาทางนี้ ก็เสียดายก็เลยเก็บไปแจกเขา ใครมาดำนาก็แจกไป นี่ค่ะ สงสารมัน ยูทูบเบอร์ก็บอกว่าถ้าอยากได้ก็มาเอา แต่เขาก็บอกว่าเก็บมาให้หน่อยนะคะ <laughs> บางคนนะ เขาไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เพื่อนๆก็หน้านี้ดำนานะคะ ใครก็อยากจะนั้น อันนี้ก็จะเอาไปหนึ่งพวง เพราะว่ามันหนักสงสารมัน เดี๋ยวกิ่งมันจะหลุดออก พอแล้ว หนักนะคะ พอแล้วค่ะ <coughs> ขายเป็นกิโลน่ะ ป้าคำใสจะขายกิโลละ 5 บาทนะคะ ถ้าอยากได้ก็เต็มไปหมดค่ะ ทำไมหลุดง่ายแท้นี่ หลุดง่ายๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ได้แล้วนะคะเนี่ย สองตะกร้าแล้วพอแล้ว ใครอยากได้ก็มาเก็บเอา ก็ได้แล้วนะคะ ในถุงบักกะเริ่มเทิ่ม จะเดินลงมาตรงนี้ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม